วันนี้เนี่ยก็จะพาทุกคนมาบวชกัน <laughs> ฟังไม่ผิดก็คือพามาบวชนั่นแหละว่าเป็นแบบจำลองบวชใช่ไหม เออก็คือตัวการเนี่ยได้ทดลองเล่นมาระยะหนึ่งละ ก็ไม่กี่วันเองอะน่าจะเมื่อวานเองมั้ง <laughs> ใช่ เดี๋ยวพามาดูว่าเล่นยังไง วิธีการเล่นก็คือแตะให้คนเน่ะเข้าไปในวัดเรานะ นี่แตะอย่างนี้ เชิญเข้าไป ก็ เอ่อ ให้แตะเข้าไปแบบเออทำไปสวดมนต์ไหว้พระอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะให้ติปเรามา ก็คนที่มาไหว้เนี่ยก็จะมีทั้งอหงวนอาหมวย แล้วก็คุณหนูคุณนายต่างๆ นานานะ ก็จะเรียกให้ครบห้าสิบคนเลยครับผม อันนี้เขาก็จะให้ของเรามานะฮะ เพื่อเป็นค่าตอบแทนว่าเออ ไหนๆก็ เชิญชวนเข้าวัดละอะไรอย่างงี้ เอาละทุกคนต้องเข้าวัดกันนะ เข้าวัดทำบุญ อ่ะโอเค ตอนนี้ก็พาไปดูใน วัดกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค นี่ก็เก็บเหรียญนะคะ ภายในวัดเนี่ย เอ่อ พระที่เป็นท่านประธานเลยก็คือเป็นพระสังกัจจายนะ แล้วก็จะมีเทพเจ้าโอ๊กอะ ใช่ นั่นแหละ นั่นแหละ เป็นเทพเจ้าวงนั้นน่ะ เออ หลายคนน่าจะรู้จักกันดี ตรงนี้ก็คือเขาก็จะมาสักการะต่างๆนะคะ ก่อสร้างวิธีการก่อสร้างเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือจะต้องไปเก็บอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อมาปลดล็อกสร้างต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีการอัปเดตขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้จะต้องมีการรวบรวมถังสีก่อนถึงจะได้ ก็จะพาไปที่เอ่อกุฏิ กุฏิที่พระสงฆ์อยู่เนี่ยจะมีทั้งรูปด้วยกันเนาะ ก็จะมีปู่เอ๋อ ปู่เหลย ปู่เสือ แล้วก็ศิษย์พี่หยวนชง ศิษย์พี่หุยทง แล้วก็ศิษย์พี่ฉังเมานะคะ เอ่อ คนแรกเลยปู่เอ๋อเนี่ย ก็คือจะเป็น เอ่อ คนไร้ธรรมดามันคืออะไรวะ <laughs> คนก็ไม่ไม่ธรรมดาอะไรอย่างงี้เหรอ อืม ปู่เล่ยก็คือเป็นคนไร้ซึ่งสติก็คือเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่ ปู่เสือก็คือจะเป็นคนที่มีความยอดเยี่ยม เอ่อ ศิษย์พี่หยวนชงเนี่ยก็จะเป็นคนไร้ซึ่งสติ ศิษย์พี่หุยทงพิเศษไร้ซึ่งสตินะฮะ คนปกติก็จะมีอยู่แค่สองคนก็คือฉังเมาแล้วก็ปู่เซ่อ จากจะมีกุฏิพระแล้วเนี่ยก็จะมีกุฏิของเอ่อผู้ที่มีเอ่อผู้ที่มาสักการะนะ ตอนนี้การได้สร้างเพิ่มขึ้นมาเป็นสองอันแล้วจะพาไปดูข้างในกัน นี่ภายในก็มีประมาณนี้เลย เราก็สามารถเอ่อซื้อของมาตกแต่งได้นะ อันนี้ก็ซื้อของมาอัปเกรด ตอนนี้ก็คือขาดท่อนไม้ประมาณนี้อัปเกรดขึ้นมา อันนี้คือเป็นกุฏิอันใหม่ที่ยังไม่ค่อยมีอะไร ง่ายๆก็คืออุปกรณ์ยังไม่ได้ครบนั่นเอง อันนี้ต้องมีกระถางธูปเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบ ตอนนี้หนึ่งร้อยสิบสามเอง ฉะนั้นต้องมีการเก็บก่อน โซนด้านนี้เนี่ยก็คือจะเป็นโซนทำไร่ทำนาของพระสงฆ์นะ ทางพระของจีนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เคร่งเหมือนกับเอ่อพระไทยที่ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากเอ่อปฏิบัติธรรมต่างๆ อันนี้ก็สามารถสามารถได้ จ้างพระได้ต่างๆนะฮะ ก็ นั่นแหละ ดูซิภารกิจอะไรที่มีความสำเร็จบ้าง โอเคได้มันนะคะ เอามันไปแลกกับเสื้อ ต่อต่อมาคือพาไปเดินดีบาทกันดีกว่าเนาะ นี่เลยก็จะมีหมู่บ้านแล้วก็เป็นลานป่า ส่วนใหญ่ลานป่าเนี่ยการจะส่งพระไปแค่รูปเดียว อันนี้ก็คือปู่เสื้อไปคนเดียวนะ อ่า ถ้าไปหมู่บ้านเนี่ย หมู่บ้านจะต้องมีสามคนนะคะ จริงๆมัน เรียกว่าไงนะ คือส่วนใหญ่ถ้าไปสามคนน่ะ มันก็จะ เอ่อ เรียกว่า มันดูไม่เหงาอะ พูดงี้ดีกว่า <laughs> มันดูไม่เหงาดีนะ ขณะนี้ก็ไม่มีใครอยู่ที่กุฏิ นั่นก็คือว่าเราส่งพระไปด้านนอกหมดละ ตรงด้านนี้เนี่ยก็คือจะเป็นโซนระฆังนะคะ โอเค ตอนนี้พระก็คือไม่ได้อยู่ในกุฏิ ฉะนั้นเราต้องเชิญชวน เอ่อ ญาติโยมทั้งหลายไปสักการะวัดเพื่อที่จะ ทำบุญทำทานให้กับวัดเรา โอเค <coughs> ตอนนี้เหมือนภารกิจเราจะสำเร็จนะแล้วอย่างหนึ่งนะ ผูกมิตรการบูรณะวัดใหม่มีค่าใช้จ่ายมหาศาลในประสงค์สามรูปเป็นหมู่บ้าน โอเคทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็คือเชิญชวนชาวบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมา อ่า โอเค เราก็เชิญชวนละสิบ สิบห้าคนเลยเหรอ เรา เราใช้เกิน limit ไปค่อนข้างจะเยอะ โอเค ไม่เป็นไร เราก็รอเวลาได้ รออีกห้าท่านนะ ตอนนี้ก็เก็บไปก่อน ทำไม่ได้ทำอะไรก็ทำไปก่อนเนาะ เอ่อ ตอนนี้คืออัพอันนี้ได้อย่าง อ๋อ ยัง ยังไม่มีท่อนไม้เลย โอเค ก็คือเป็นรูปในแบบว่าการอัปเกรดแหละ ตอนที่มารอบแรกเลยคือก็คือแบบ รกร้างมาก ดูดิ เดี๋ยวให้ดูพื้นนะ เนี่ยในจินตนาการภาพคือผนังนี่คือแบบว่าเต็มไปด้วยมอส และไลเฟอร์ต่างๆ มีเอ่อ มีคุณประโยชน์นะคะ โอเค ก็มีประมาณนี้ โอเค ตอนนี้ก็คือพระสงฆ์เนี่ยได้ได้ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำให้ท่านเนี่ยไปพักผ่อนก่อน คือตรงนี้มัน make sense ตรงที่ว่ามันไม่เหมือนกับเออหลายๆเกมนะที่การเคยเล่นมาแบบไปทำภารกิจเสร็จปุ๊บเนี่ยจะต้องทำภารกิจต่อได้คือมันไม่ได้มีพลัง limit ตัวเองอะแต่นี่คือ ใช่เขานอนอะมันทำให้เห็นว่าเออเกมมันก็มีความเสมือนจริงสมจริงอยู่นะต่างๆใดๆนะคะ เออวิธีการเรียกพระสงฆ์เนี่ยหลายคนก็แบบเออทำไมพระสงฆ์เยอะจังเลย วิธีการเรียกก็คือเราต้องไปซื้อเออที่นอนมาให้เขานะ ประมาณนี้กระถางธูปจะต้องร้อยห้าสิบขึ้นนะคะ ตอนนี้เราสามารถอัปเกรดที่นอนให้พวกเขาได้แล้ว อ่ะโอเค ยังไม่ถึง limit โอ้ย <laughs> ก็ตื่นมาแล้วก็ยิ้มหน้าละลื่นมาก ไปที่ตรงนี้แล้วกัน โอ้ย มันไม่มีมันอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะ ให้ เอ่อ เอ้ยลืมชื่อพระขอดูชื่อพระแป๊บหนึ่งนะ เออ ปู่เล่ย เดี๋ยวจะให้ปู่เล่ยเนี่ยไป เอ่อ ผลิตมันแล้วกัน อ่า โอเค ตอนนี้ก็รอปู่เล่ยก่อนนะคะ ภารกิจเราสำเร็จไปแล้ว เติมพิรบิณฑบาตสำเร็จ อ่า ได้ท่อนไม้มาแล้วนะ ให้ปู่เซอร์ไปพักผ่อน บิณฑบาตเรียบร้อยแล้วนะคะ ของเราก็ได้มาเรียบร้อย อ่า ต่อมาเนี่ย เราจะมาแท่นบูชาได้หรือยังอ่ะ โอ้ยได้แล้ว ตอนนี้แท่นบูชาเราสามารถ เอ่อ ปรับเปลี่ยนได้แล้ว รู้สึกตื่นเต้นมากแบบ มันจะได้ไม่เป็นของที่เก่าอะค่ะ สามารถอัปเกรดไปได้เรื่อยๆเลย เราสามารถมาก่อสร้างตรงนี้ได้ด้วยนะ โอ้ เดี๋ยวนะ ตอนนี้สามารถปลดล็อกตึกกลองได้ โอ้โห ตึกกลองเช้าเย็นเลยเหรอ ไหนดูซิ ธูปในวัดกำลังเฟื่องฟู ชาวบ้านได้วิพากษ์วิจารณ์ความเป็นมาของเจ้าอาวาสเป็นอย่างมาก อันนี้คือวิพากษ์วิจารณ์นี่คือเป็นเรื่องที่ดีถูกไหม <laughs> โอเค ตอนนี้ก็มีทั้งระฆังแล้วก็กลองนะ รู้สึกว่า น่าตื่นเต้นมากๆสำหรับเกมนี้นะคะ แล้วก็ยังมีให้เราต้องพัฒนาอีกยังเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่เล่นสนุกแล้วก็เล่นง่ายมากๆเลยนะ ก็คือมีให้เราแตะ เอ่อ พวกญาติพี่น้องญาติโยมต่างๆเนี่ยเข้าไปในวัดเฉยๆแล้วก็มีการอัปเกรดตามที่เขาได้บอกเอาไว้ในตัวเกมก็ถือว่าเล่นง่าย แล้วก็ไม่ได้ยากและก็ซับซ้อนมากเท่าไหร่นะคะ ก็แนะนำเลยครับผม